สวัสดีค่ะทุกคนกับอุ้มพยากรณ์นะคะ วันนี้นะคะก็มาทำนายเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ การงานการเงินนะคะของชาวราศีมีนนะคะ โดยการสุ่มตัวเลขนะคะ แล้วก็เอามาเขียนเป็นกราฟชีวิตนะคะ แบบนี้เราก็จะอ่านตามกราฟเลยนะคะว่าความเป็นมานะคะของชาวราศีมีนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินนะคะในช่วง 3 เดือนนะคะ มกราคมกุมภาแล้วก็มีนาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ยังไงก็ต้องขออนุญาตนะคะ มองกราฟด้วยเพื่อที่จะเป็นการอ่านกราฟนะคะ <laughs> ก็คือชาวราศีมีนนะคะ ราศีมีนนะคะ ช่วงเดือนมกรา ช่วงเดือนมกราเนี่ย เปิดพุทธศักราชมาเลยเนี่ย ดวงช่วงปีใหม่ค่อนข้างที่จะดวงสูง มีเกณฑ์ที่จะได้ มีการปฏิสัมพันธ์เกี่ยวเรื่องของมิตรนะคะ ของคู่ครองนะคะ คู่ครองนี้เนี่ยมันอาจจะลากยาวมาจากเมื่อปีที่แล้วนะคะ ที่ได้มีการพบเจอกับเนื้อคู่หรือว่าดวงคู่นะคะ แล้วก็ มีความสัมพันธ์มากๆช่วงปีใหม่ก็คือมิตรนะคะ คู่ครอง ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่อายุมากกว่านะคะ แล้วก็ส่วนมากเลยจะเป็นมิตรซะส่วนใหญ่ทำให้คุณมีความสุข แล้วก็มีการหายนะในเรื่องของอาจจะมีเรื่องของศัตรูโรคภัยนะคะ แล้วก็การใช้คำพูดการขัดแย้ง ก็คือช่วงปีใหม่นะคะ คือต้องระวังมากๆเลยนะคะ ช่วงวันที่1เนี่ย วันที่1เนี่ย คุณจะมีเขาเรียกว่ามีความคิดที่ไม่ค่อยตรงกันเกี่ยวกับเรื่องของญาตินะคะ แล้วก็ คู่ครองสองเรื่องนี้เนี่ย คือคุณไม่รู้ว่าจะหันไปทางไหนดี ก็คือมีความวุ่นวายเกี่ยวเรื่องของครอบครัว ไหนจะญาติ ไหนจะคู่ครอง อยู่คนละต่างอยู่กันคนละที่ต่างที่ต่างถิ่น ไม่รู้ว่าจะหันหน้าเข้าหาใครดี นี่ก็ญาติ นี่ก็คู่ครองอะไรเงี้ยค่ะ คือคุณก็มีความวุ่นวายไม่สามารถที่จะแยกแยะได้นะคะ แล้วก็ ช่วงวันที่2นะคะ คุณจะมีความสุขดี ความสุขในที่นี้หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นการเจรจาการได้รับคำพูดดีๆนะคะ แล้วก็การ ได้รับความสุข ความสุขทางใจความสุขจากที่มีคนมาอาจจะมาคุยกับเรา ไม่ว่าจะเป็นทางแชท ทางไลน์ ทางออนไลน์ หรือว่าโทรศัพท์มาคุยกับเรา ทำให้เรามีความสุข หรือว่าคุณอาจจะมีปฏิสัมพันธ์กับใครสักอย่างหนึ่ง กับใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณนะคะมีความสุขมากๆเลยนะคะ ในช่วงเดือนมกราค่ะ คุณจะมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์เลยนะคะ แต่ว่าถามว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไหม ก็ดวงค่อนข้างที่จะลอยลำสุขพอสมควรนะคะ ก็คือสุขอยู่2เรื่องที่ทำให้คุณมีความสุขได้นะคะ เรื่องของคู่ครองนะคะ แล้วก็เรื่องของมิตร 2 เรื่องนี้นะคะ จะทำให้คุณนะคะมีความสุข ส่วนในเดือนกุมภานะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณ หายนะเลยก็คือญาติ คู่ครอง ญาติกับคู่ครองเป็นหายนะ แล้วก็มี โรคภัยนะคะ แล้วก็มีศัตรูนะคะ ศัตรูนี้ เราจะเปรียบเทียบในเรื่องของ การทำอะไรที่มันหนัก หรือว่าการทำงานมากได้เงินน้อย เพราะฉะนั้นเดือนกุมภาค่ะ จากที่คุณกำลังดวงสูงๆอยู่ค่ะ ดวงคุณจะตกลงเข้าข่ายหายนะ คุณอาจจะมีปากเสียงกับญาติ อาจจะทะเลาะกับญาติ หรือว่าญาติอาจจะไม่เข้าใจในตัวคุณ แล้วก็คุณก็จะทะเลาะกับคู่ครองในช่วงเดือนกุมภาก็คือทางนี้จะเอาแบบนี้ทางนี้ก็จะเอาแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมีปัญหาในเรื่องของญาติคู่ครองแล้วก็ตัวคุณ คือไม่สามารถที่จะลงรอยกัน หรือมันไม่ได้ไปในทางที่เดียวกันอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนกุมภาเป็นเดือนที่คุณตัดสินใจอะไรได้ยากมากๆเลยนะคะ ส่วนพอผ่านเดือนช่วงเดือนกุมภาไปแล้วนะคะ ไปถึงช่วงเดือนมีนา ช่วงเดือนมีนาไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่าความรักนะทำให้คุณมีความสุขนะคะในช่วง มกรากุมภามีนาช่วงเดือนมีนาคุณจะมีความสุขที่สุด คุณจะได้อะไรมาง่ายๆไม่ว่าจะคนนั้นก็จะหยิบยื่นความสุขมาให้คนนี้ก็จะให้สิ่งของ ดูแล้วคุณจะมีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูด เวลาที่คุณพูดอะไรก็อยากจะมีคนมาเสน่หานะคะแล้วก็มีความสุขในเรื่องของครอบครัวด้วยนะคะหน้าที่การงานการเจรจาก็จะมีคนอุปถัมภ์เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงมกรากุมภามีนาเดือนมีนาจะเป็นเดือนที่คุณมีความสุขที่สุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น3เดือนนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือเดือนกุมภานะคะเดือนกุมภา เดือนกุมภาคุณต้องระวังมากๆเลยนะถามว่าปีนี้เป็นปีที่ดีไหม ก็เป็นปีที่ดีนะคะแต่ว่า มันเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยคุณยังไม่ได้หลุดพ้นในเรื่องของดวงปีอันนี้คือมันเป็นดวงรายเดือนเนาะแต่ว่าดวงปีดวงคุณยังตกอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องอาศัยดวงเดือนเพราะว่าความขึ้นขึ้นลงลงของดวงอ่ะมันค่อนข้างที่จะเป็นเดือนต่อเดือนแต่ถ้าดวงรายปีอะค่ะมันเขาเรียกว่ามันค่อนข้างที่จะควบคุมมันก็มีบางเดือนที่ดวงเราสูงมีบางเดือนที่ดวงเราต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจที่จะดูดวงค่อนข้างที่จะ confirm ได้เลยว่าเดือนนี้คุณดวงเป็นยังไงตัดสินใจทำอะไรลงทุนอะไรนะคะแล้วก็ ตอนนี้คุณจะทะเลาะ กับคนรัก หรือว่าสิ่งที่คุณจะตัดสินใจไปเนี่ยในวันที่นี้นะคะเดือนนี้มันเป็นยังไงแล้วก็บ่งบอกไปถึงเรื่องของตัวเลขนะคะบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านเลขรถนะคะเลขที่บ้านมันสัมพันธ์กับตัวเลขมันสามารถที่จะเอามาผูกกันกับกราฟตัวนี้ได้ค่อนข้างแม่นแล้วก็ชัดเจนนะคะแล้วก็ ไม่ค่อยมีความคลาดเคลื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะดูดวงนะคะติดต่อมาได้ที่ 08389 นะคะ อุ้มสตอรี่บูมนะคะ ดูดวงพยากรณ์แล้วก็ทำนายฝันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้คนราศีมีนนะคะ โชคดีนะคะ มีความสุขตลอดทั้ง 3 เดือนแล้วหลังจากนี้นะคะ เราก็จะไปดูดวงกันต่อหลังจากที่เดือนมีนาเมษาพฤษภากันในคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบาย